สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและก็ประชาชนทั่วไปวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความคืบหน้าของจ่ายเงินค่าน้ำท่วมนั่นเองครับว่าไปถึงไหนอย่างไรและจะได้เท่าไหร่อย่างไรและใครได้บ้างและก็ไม่ได้บ้างแต่จะไม่ได้ทุกจังหวัดนะครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับเยียวยาน้ำท่วมปี 2565 นั้นครอบครัวไหนได้หรือไม่ได้เพราะจะไม่ได้ทุกจังหวัดและจะไม่ได้ทุกอำเภอด้วยนั่นเองให้มาดูฟังรายละเอียดในนี้เลยนะครับส่วนการกำหนดการจ่ายเงินรอฟังประกาศเสียงตามสายหรือที่ทำการชุมชนของท่านโดยมีอัตราการช่วยเหลือก็ดังต่อไปนี้เลยนะครับสำหรับน้ำท่วมขังไม่เกิน1เดือนก็จะได้รับ 5,000 บาทนะครับสำหรับน้ำท่วมขังนานไม่เกิน2เดือนก็จะรับ 7,000 บาทนะครับสำหรับน้ำท่วมที่ขังนานมากตั้งแต่2เดือนขึ้นไปก็จะรับถึง 9,000 บาทนั่นเองครับ มาดูของส่วนทางด้านเกษตรกรกันบ้างนะครับพื้นที่ที่เพาะปลูกเสียหายนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งสำรวจพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหลังปริมาณน้ำในหลายพื้นที่ได้มีการลดลงเป็นปกติเพื่อที่จะเร่งจ่ายเงินเยียวยาตามระเบียบของกระทรวงการคลังผ่านบัญชีธกส.โดยมีอัตราการช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน30ไร่แบ่งเป็นจ่ายให้กับนาข้าวก็คือต่อไร่ก็คือ 1,340 บาทต่อไร่นั่นเองพืชไร่และพืชผักก็ประมาณ 1,980 บาทต่อไร่นะครับไม้ผลไม้ยืนต้นและไม้อื่นๆก็จะได้ 4,048 บาทต่อไร่นั่นเองครับมาดูหมายเหตุกันบ้างนะครับว่าเยียวยาน้ำท่วมกรุงเทพและอีก66จังหวัดไม่ได้ทุกจังหวัดไม่ได้ทุกอำเภอสังเกตง่ายๆต้องมีการเรียกประชาคมหรือมีการออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยทำเรื่องผ่านผู้นำชุมชนหรือที่ทำการท้องถิ่นนั่นก็แปลว่าครัวเรือนคุณจะได้รับเยียวยาน้ำท่วมอย่างแน่นอนถ้าผ่านทุกอย่างในขั้นตอนนี้โดยธนาคารจะเป็นเจ้าภาพจ่ายเงินผ่านเลขบัตรประชาชนที่ผูกกับธนาคารใดก็ได้พร้อมเพย์นะครับของผู้ลงลายมือชื่อตัวแทนครัวเรือนที่ประสบภัยนั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามไปทางช่อง รู้กันทันข่าวทาง YouTube ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง